สวัสดีค่ะ พบกับสองหนุ่ม หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวนะคะ โอ้โห บรรยากาศดีไหมคะ ดูบ้าน summer ของเรา อันนี้เพื่อนบ้านเราค่ะ บ้านเราอยู่ด้านหลังเยื้องๆค่ะ บ้านเราอยู่เยื้องๆ อันนี้ข้างล่างก็คือที่เล่นน้ำค่ะ อันนี้ อันแบบนิดเดียว ถ้าจะไปเล่นอันที่ใหญ่กว่านี้ก็ต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง เดินไปนิดหน่อย สนุกสนานมาก ให้ดูรอบๆ นั่งอยู่หน้าผานะคะโอ้โหสนุกกันใหญ่ ไหม ป่าๆแล้วก็มีบ้าน อะไรไปเรื่อยเปื่อย มาเที่ยวสนุกไหมคะภาวินเล่าให้หม่ามาฟังหน่อยสนุกไหมคะ สนุกไหมคะลูก
มาเที่ยวบ้านยาย
เอาเหรอ อันนี้เรามาเที่ยวพักร้อนค่ะ มาเที่ยวเกือบทางใต้อ่ะ เกือบทางใต้ของสวีเดน ใต้ของสวีเดนก็กว้างอยู่ ยังใต้ไม่สุด ค่อนๆมาทางใต้ ขับรถมาแค่2 ชั่วโมงกว่า ก็ได้บรรยากาศอีกหนึ่งบรรยากาศ น้องเอด้าทำอะไรคะ สงสัยอะไรลูก สงสัยอะไรลูก คนสวย วันนี้ไม่มีดอกไม้เหรอคะ วันนี้พาวิงไม่มีดอกไม้เหรอลูก หืม สวยไหมเอ่ย
ตอนนี้ดอกไม้สีแดง
วันนี้ไม่มีหม่าม่าไม่ได้ทำสีแดงหม่าม่าทำสีรูซ่าค่ะ ไม่มีใครเขาเล่นเอาเล่นไหมเด็กคนนั้น ลงไปแค่นั้นเองหนู
ใครอะ
ขี้เป็ดทั้งนั้นเลยลูก
เล่นน้ำเหรอ
เล่นน้ำกันเหรอคะ กินไม่ได้ค่ะ Inte i munnen ค่ะไหน Inte i munnen ค่ะมาม่าเห็นนะคะมาม่าเห็นนะคะ อย่านะคะ Inte i munnen ค่ะ ไม่ได้ค่ะ กินไม่ได้ค่ะ มันสกปรกค่ะ มันไม่ใช่อาหารลูก Det är inte mat. Det är inte mat พาวินกินอะไรอ่ะพาวินกินอะไรอ่ะ Det är inte mat โอเค มาพักร้อนให้ชมบรรยากาศ เดี๋ยววันนี้เราจะกลับบ้านแล้ว แต่งตัวเก็บของเรียบร้อยแล้วค่ะ Inte i munnen ค่ะแหมแกล้งแกล้งดูเขาแกล้งดูเขาแกล้งไหนไหนไหนเอด้าไหนไหนไหนโอเคมามา hej då ละค่ะ bye bye เดี๋ยวจะถ่ายรูปลูกๆเก็บบรรยากาศรอบสุดท้ายนะคะ สวัสดีครับก่อนพาวินสวัสดีครับยังไงคะ
สวัสดี
เอด้า
สวัสดีค่ะก่อน
เอด้าสวัสดีค่ะยังไงลูกไหน Inte i munnen เอด้า แอบนะเดี๋ยวเหอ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 ะ ไหนไม่ได้ไม่ได้ไหนไหนกินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ไหนพาวินพาวินพาวิน du måste visa เอด้าด้วย Man får inte äta ไหน inte i munnen ต้องบอกน้องด้วยลูกไม่ใช่พาวินทำตามน้อง โอเคสวัสดีค่ะ เด็กๆซนกันใหญ่แล้ว bye bye เอด้าเอ้ยเอ้ยเอด้าเข้าไปแล้ว ไปละแค่นี้แหละ bye bye.